ดีพี่น้องมากทุกคนมันน,น,นี่นม,นามาพบมาวอานุ่ใจอีกแล้วเนาะพี่น้องมีหนอ่มใจกับไปลินเนาะพี่น้องไปลินตามทางคนเดียวเนะพี่น้องมีกระเลมพี่น้องมาพี่น้องมากินกระเล็มนํากันมาพี่น้องนอนีมาพี่น้องมากินกระเล็มนํำพี่น้องข้าวพี่ก้าวเ่มาได้กินเลยพี่น้องเพราะแมตู้กระต้เลาท้าเวียกอยู่พี่น้องลาก็เวียกลายอยู่พี่น้องเลย เราก็เราก็เห็ดยูเอกินแต่เราก็เหนื่อยเราก็พักพรก่อนไปนอนนอนได้ก็กินเมื่อไรก็ได้พี่น้องพอนอนได้บริเวณเห็ดยังพี่น้องเพราะลาวนั <limitation> ้นเหนื่อยเห็ดจะเบี่ยกร้ายพี่น้องแบบพี่น้องแบบรีบหวานๆพี่น้องพอดีอันละแปดเมืองพี่น้องอยู่นี้แหละพี่น้อง ทางแง,ง่เปื่อนค์เนคุณเงินคนุณมงไปตัใจกับเรากับทาเวียกเป็นอย่างไรเลาก็บุมีเวลามือเฮือนเราเห็นเวียก่อนอะไรเคลือล่อนลิ้นแบบนี้เป็น่างไเห็นยังเป็นอ่ามาลิน้นห่อนเลย อ้องสนใจมือนี้กระพากมือไปพิมพี่นองถ้าไปอยากลมก,นก็น้องใจกะพิมพ์ทางปูและปูก็มาบอกน้องสนใจเนาะพี่น้อง พิมพ like ์ทางสลอยสลอยกระบอกปูปูกระบอกน้องจงใจยูทูปหนังยูทูปน้องจงใจแต่น้องจงใจก็ยังบ่ลืมบันไดแหละเป็นช่องปูใครอยากติดตามติดตามช่องปูนั่นแหละปูลินพี่น้องไอเอฟซีที่ติดตุก้าดูช่องไงช่องไงก็คือช่องปูปูลินเนาะพี่น้องช่องนั้นแหละช่องปูปูลินพี่น้องตอนนี้สลอยกับปูกับบอก ปูก็บอกภาษาไทยน้องสนใจอยู่พี่น้องเรียนหนังสือสไลอยแล้วก็บอกภาษาลาวพี่น้องลราเบาใจก็บอกภาษาลาวอยู่พี่น้องลาวนะเาวก็ดีกับบอกสไลอ์แล้วก็ปูสามคนเราก็ซอนอยู่พี่น้องไอ้ต่ำเราก็ซอนอยู่พี่น้องบางทีน้องน้องสนใจปูเรากะบอกคันเราปูน้องสนใจก็บอกลาวพี่น้องเรามีตู้เราก็ทาวิอัไป พี่น้องเสียงรถคุณน้อพี่น้องขอนี้ตอากาศน่านอนพี่้อนก็ขอบคุณเลยหลายแหละกับปูที่สอนบทเรียนกับสาวลอยแลละกับเบาใจแหละทางเมตู้ที่ให้ของกินยังเข้าหรือแม่ต้มให้กินข้าวหรือให้กินยังให้น้องสุดใจกินในทุกๆวันทุกๆเช้าพี่น้องล้วกอใจเขา ขอบใจเพลินดลายพี Noel, hai, ife, ่ ong, fishing, Radi, fire, น้องต้องขระตูกระพายเดือพี่น้องต้องใจกัะพูดเบากบนลนยพี่น้องต้องขอบใจจะร้อยแลกอ่บใจและทางปูแลกแม่ต้อมเนาาพี่น้องแล้วก็ไมตูประตูทีไมตูประตูทีกินในน้องจงใจกูมือกู้สาวพี่น้องและก็ทางแม่ต้อมกับเหมือนกันพี่น้องขอบใจลายพี่น้อง ซื้อยี่นี่พี่น้องดอกไม้บัวเป็นบันไดของปูซอนกับชาวลอยแล้วก็บอใจพี่น้องแล้วก็ขอกใจพวกพันในลายพี่น้องที่มาซ้อนบดีในน้องสนใจพี่น้องเลยเอาสนใจก็มาลินแบบนี้พี่น้องน้องใจจะยู่บนบนห้องบนนี้พี่น้องตอนนี้สนใจบางทีมนอะไรมือเป็นเช้าแล้วพี่น้องบางทีก็บอก เอาพี่น้องสมหรับคลิปนี้น้องสนใจก็ลาไปก่อนขอมูขบใจเอฟีตุกตุกตานที่กดไลค์กดแชร์ช่องน้องสนใจและกดติดตามพี่น้องคัมภีรอยากติดตามเอฟซีเอโต้กับะบายด้วยพี่น้องน้องสนใจก็เพิ่มเพาะกันไลยน้อไใจก็ลงตลอดพี่น้องพี่น้องคัมภีรอยากทันเอฟซีทันใดอยากอยากติดตามช่องน้องสนใจกับช่องบูรินนั่นแหละพี่น้องเอาพี่น้องสมหรับคลิปนี้น้องสนใจขอลาไปก่อนเอาสบายดีบ๊ายบาย